รถมือสองทำไมรถไม่เกินห้าปีสภาพดีแต่
ผมกางให้กางให้
อ๋อขอบคุณ
จะได้คุยง่ายๆ
รถมือสองทำไมรถไม่เกินห้าปีเป็นสภาพดีแต่พอเป็นรถเกินห้าปีไปแล้วเนี่ยทำไมสภาพ เอ๊ะกูจะพูดเรื่องอะไรวะกูลืมอ่ะ
ทำไมรถห้าปีถึงโซ
อ๋ออ๋อโอเคลูกค้าผมว่าในอนาคตผมเป็นอัลไซเมอร์แน่ๆเพราะว่าผมจะขี้หลงขี้ลืมนะขอโทษทีนะครับลูกค้านะบางทีก็ลืมจ่ายเงินเดือนลูกน้องเหมือนกันนะครับคิดว่าคิดว่าปีต่อไปน่าจะมีการน่าจะมีการลืมโอเคทำไมรถปีเก่าๆทำไมถึงโทรมลูกค้าต้องเข้าใจว่ารถมันยึดมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคนโดนยึดรถอ่ะจะได้ซ่อมไหมรถอ่ะถ้ามีเงินซ่อมจะโดนยึดรถไหมแปลว่ามันสุดใช่ไหมลูกค้าน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไม่เปลี่ยนน้ำมันเบรกไม่เปลี่ยนสีมีลงมีรอยไม่เปลี่ยนมันจะโดนยึดรถอ่ะลูกค้าผมเข้าใจนะเพราะค่างวดมันเท่าไหร่ห้าพันหมื่นหนึ่งมันไม่มีเงินจ่ายแล้วจะไปมีไปซ่อมหมื่นสองหมื่นเหรอมันไม่มีหรอกครับฉะนั้นรถที่เกินห้าปีขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องซ่อมต้อง repair ต้องบิวซึ่งเต็นท์เขาทำให้อยู่แล้วแล้วผมมันตามสภาพไงแล้วถ้าลูกค้าอยากให้ทำเรามีบริการนะคาออนฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจผ่อนพิมพ์ผ่อนจะซื้อสดพิมพ์สดโอเคไหมครับ